ครับ วันนี้ผมสิพาทุกท่านมาเบิ่งการเหลาคันเบ็ดนะครับ วิธีการเหลาคันเบ็ดแบบบ้านๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ อันดับแรกครับ ตัดไม้ครับ ต่อไปครับเราก็มาเหลาตัวนี้นะครับ เอาตามันนะครับ ออกนะครับ เอาตัวนี้ออกเบิดนะครับตัวนี้ก็เอาออกเบิดนะครับ ครับ ต่อไปก็คือผ่าไม้ครับ ผ่าครึ่งก่อนครับ ผ่าครึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปครับ อันนี้เราเหลาเบ็ดกบนะครับ เราก็จะมาผ่าลีกนะครับ ก็เอาทีละลีกนะครับ อันนี้นะ ขนาดนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับลีกไปเรื่อยๆนะครับ แมวหนานะครับ ก็ไปลีกไว้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ การผ่าไม้นะครับ ผ่าไปเรื่อยๆ นี่ครับ แล้วเราก็ผ่าแบ่งครึ่งนะครับ ก็เหลานี่หน่อย ต่อไปครับ ก็เอาออกทีละอันนะครับ แบ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็สดสดๆ ก็ ฮึบ นะครับ ก็จะได้ทีละอันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เอาทิวตัวนี้ออกตาออก ครับนี่นะครับเราจะเห็นช่องนี้นะครับ ชึบนี่นะครับผ่าเข้าไป ครับนะครับ ชึบนี่ รีดก่อนนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง หลายท่านหลายคนนะครับแต่โบราณโบราณเพิ่นยุคใหม่ ยุคใหม่อาจสิบ่รู้นะครับถ้าเป็นยุคเก่าสิรู้นะครับเนาะ คือการโศกครับเขาเอิ้นโศกนะครับ โศกเบ็ดนะครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ จำนวนความยาวนะครับ โบราณเพิ่นสิโศกเอานะครับมาเบิ่งการโศกนะครับว่าเขาโศกแบบใดนะครับมาเบิ่งเด้อครับเด้อ พี่น้องหลายจังหวัดอาจสิภาคอีสานเฮาคือสิฮู้นะครับหลายคนประเพณีอาจสิบ่คือกันมาเบิ่งการสูบการนับสูบคือการวัดขนาดไม้นะครับไม้ที่เฮาสิเหลาเป็นคันเบ็ดอันนี้ผมเฮ็ดเบ็ดกบเด้อครับ ผมก็สิกำนะครับกำเริ่มจากจุดแรกเลยครับ เอามันกำนะครับกำปู ไหลนะครับ <laughs> กำปูนะครับ กำปลานะครับกำไปแบบนี้นะครับ มาเป่านะครับนี่คือมาเป่าความหมายของมาเป่า นะครับ มาเป่าคือมาบ่ได้หยังนะครับเอาความยาวส่ำนี้มาเป่าหัวเข้าค้อนนะครับ อันนี้อาจสิย่างจนหัวเข้าค้อนหรือ หมานจนหัวเข้าค้อนนะครับ หัวเข้าค้อนมา นอนจื้อหม้อนะครับนอนจื้อหม้อนะครับคือมันได้หลายบ่หรือแนวใดแต่ว่านอนจื้อหม้อ นะครับเจ้าโก้นางคั่วครับต่อไปเจ้าโก้นางคั่วคือได้หลายจนได้คั่วบ่หรือไหนครับ อันกำปูไม่ครับ แล้วมากำปลานะครับสุดท้ายผมบริกำปลาผมเอากำปลานะครับ นี่นะครับคือการโศกนะครับ หลายท่านหลายที่อาจสิโศกบ่คือกันนะครับผมเอากำปลาฮอดกำปลาเพราะความยาวมันก็สิอยู่พอดีนะครับ ก็ มันแล้วแต่ความเชื่อนะครับถ้ามีปลาหรือมีกบ นะครับ บางคนก็เชื่อว่ามันถือนะครับมันสิถือมันสิหมานนะครับบาดขั้นตอนการเหลาครับมาเบิ่งการเหลานะครับเหลาคันเบ็ดของผมนะครับหน้ากากอนามัยครับผมก็ได้ บ่ได้ใส่ก็สิมาพันมือนะครับ ไว้ใส่มือนะครับ นะครับเพื่อกันเหลายามเสียนบาดมือนะครับนี่นะครับ บาดมือไปก่อน จุดของอันนี้ ใส่แล้วก็ได้แบบนี้ครับ เหลาพอได้มันอันจะหน่อยนี่ครับ เหลานี่ครับเริ่มจากทั้งเงาก่อนนะครับผมจะเอาทั้งเงาก่อนทั้งต้นนะครับ ผมก็ลบติ้วมันครับลบติ้วออกซะก่อนติ้วออกครับขูดแบบนี้นะครับ นะครับ ขูดขูดไปนะครับเอาเป็นกลมๆไปมาขูดไปแล้วนี่นะครับ ขูดไปเรื่อยๆนะครับ แค่ไปมันเขาก็ใส่ คมนะครับขูดตัวนี้ครับ นี่ครับ ไปนำครับแหนเกี่ยงนะครับ นี่ครับ เอาติ้วไปน้ำครับเอาติ้วออกนะครับ ขูดไปเรื่อยครับ สิบุเห็นนะครับแล้วก็มาครับเฮ็ดแนวแหลมไปครับ บอนปักนี่ครับเอากระเซ็ตอันนี้ ค่อยไปนะครับอาจจะบุเห็นนะครับเนาะ นี่ ผมจะเอาผ่าออกก่อนมันจะเห็นมือเนาะ นี่ครับนี่ครับเอากระเหลานะครับ เอาไปนี่ เหลาให้แหลมๆนะครับปลายนี่แหลมนะครับ ชืบ นี่ครับ ชืบ นี่ครับ ให้มันแหลมๆครับ แหลมไว้เพราะหยังครับไว้จะเสียบปลั๊กลงดินนะครับ มันสิแหลมเห็นบ่ครับพี่น้อง เหลาครับ เหลาบ่ให้มันมีคมปานใดครับ นี่ครับให้มันแหลมขึ้นนะครับ เอาก็เหลาเคลื่อนไปครับแบบนี้ ง่ายครับหมุนหมุนกลับมาฝั่งนี้ครับ ก็เหลาขึ้นไปก็ลบติ๋วไปคือกันกับลบติ๋วไม้นะครับ ลบติ๋วไม้ออกนะครับ เพราะว่ากันมือบาดนะครับมือบาดนะครับ พวกคมพวกน้ำสีคมนะครับเนาะ มันก็เป็นเสียนนะครับมันก็สีคมก็เหลาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเหลานะครับ นี่นะครับ เหลา เหลาไปครับ คือฝั่งนี้นะครับฝั่ง บอนเสียบเนี่ยมันใหญ่จังหน่อยนะครับก็ให้มันใหญ่กว่าทางปลายทางนี้ก็เริ่มเลี้ยวเลี้ยวมานะครับฮอดปลาย เลี้ยวมาฮอดปลายนะครับนี่นะครับลักษณะนี้ด้วยครับเด้อ นี่ครับ ก็ลองมาเนี่ย เหลาไปมันเลี้ยวนะครับเราก็เฮ็ดให้มันเลี้ยวลงไป เลี้ยวเหลาไปเรื่อยๆครับ เราก็พยายามลบคมมันพร้อมนะครับลบเสียนออกไป เอาไป วันนี้เราก็หะให้มันนะครับตอนห้อยตอมันขอตอนะครับ ป่องมันนะครับบังมันอย่างขอติ้วอันนี้มันนะ นะครับขอตัวมันครับมันก็เหลาไปเรื่อยๆครับ ก็ใส่มือนี่นะครับ ขูดลากกันหน่อยน้อยครับนี่นั่นนี่ครับ มันก็ ลงไปนะครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับ เราต้องใส่ผ้านะครับเพราะว่ากันมือเฮาบาด เข้าไปมือเฮาสิฮ้อนได้นะครับเนาะ ไปครับมันไปเรื่อยๆนะครับเอาจนเฮาพอใจนะครับว่าเฮาจะเอาน้อยส่ำใดแต่เบ็ดกบนะครับก็บ่ได้เฮ็ด ให้อ่อนนะครับบ่คือเบ็ดปลา นะครับคลิปหน้าสิเฮ็ดเบ็ดปลานะครับถ้าว่าคลิปเบ็ดกบนะครับมียอดผู้เข้ามาชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมผมก็สิเฮ็ดคลิปเหลาคันเบ็ดปลาอันนี้คันเบ็ดกบครับพี่น้อง เหลาไปสักก่อนครับ เหลาไปเรื่อยๆนะครับ ลบคมมันนะครับก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็มาเหลาหลำนะครับทางนี้ หมุนนะครับบ่ให้มีคมนะครับ ให้มันกลม บ่ให้มีเสียนนะครับบ่ให้มีเสียน มาตัวนี้ปลายมันครับตัวปลายสังเกตได้พี่น้องเด้อบ่ายนะ นี่ครับ นี่ครับเราสิกันตรงนี้นะครับเนาะ กันตรงนี้ อันนี้หน่อยนึง เฮ็ดแบบนี้ครับลักษณะนี้นะนี่นะครับผมซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ครับ สิเหลา มันสิกันนี่นะครับมันสิกันนะครับ มันสิเคลื่อนนะครับเนาะ นี่ครับ โฟกัสด้วย กล้องกับเป็นบางบาทเนาะบาทแจ้งบ่แจ้งอยู่ นี่นะครับ แล้วก็เหลาไปครับบาทนะ เหลาให้มัน ลบคมจักหน่อยนะครับอยู่นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะเป็น บอนเฮาเป็นหยังจึงเฮ็ดตัวนี้นะครับบอนเวลาเฮายักเสือกใส่นะครับ ยักเสือกใส่นะครับ พอเกาะไว้นะครับนี่แหละครับ เฮาก็เหลาไปนะครับ นะครับบอนห้อยโตมันนะครับเฮาก็เฮ็ดแล้วนะครับเนาะ เราพยายามลบคมนะครับลบคมลบเสียนนะครับบ่ให้มีเสียนนะครับ นะครับเห็นแบบนี้นะครับ ได้นะความแข็งมันบ่มันก็ บ่แข็งนะครับเพราะว่าเฮาเสียเบ็ดกบนะ มันก็ได้ เสียบนะครับนี่นะครับ ความยาวมันสิซ้ำกันนะครับนี่แหละ